สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูนมหมีปั่นนะคะ ค่ะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนมตราหมีรสน้ำผึ้งแช่แข็ง 1 กล่อง คอฟฟี่เมท 2 ช้อน นมข้นหวาน 40 ml นมข้นจืด 40 ml นมสดรสจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ผงโอวัลตินใช้สำหรับโรยหน้าหรือจะใช้ท็อปปิ้งอันอื่นก็ได้ค่ะ ใส่คอฟฟี่เมทลงไป 2 ช้อน นมสดรสจืด 40 ml จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นมข้นจืด 40 ml นมข้นหวาน 30 ml ในสูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ เพราะว่านมตราหมีรสน้ำผึ้งมีรสชาติที่หวานอยู่แล้วค่ะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็นำมีดนะคะมาหั่นนมหมีที่เราแช่แข็งไว้นะคะ หั่นครึ่งหนึ่งเลยค่ะ นมหมีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอามาแช่แข็งก่อน เวลาที่เราไปปั่นเนี่ย มันจะเหลวมาก แล้วเวลาที่กินนะคะ มันจะไม่ได้รสชาติที่เข้มข้นนะคะ ก็เลยต้องเอาไปแช่แข็งก่อน ใส่ลงไปในโถปั่นได้เลยนะคะ แล้วก็ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตักน้ำแข็งขึ้นมา1แก้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตักให้เต็มแก้วมากนะคะ เพราะว่านมหมีที่เรานำไปแช่แข็งนะก็เป็นน้ำแข็งอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราใส่น้ำแข็งเข้าไปเต็มแก้วมันจะทำให้เครื่องมันปั่นไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูนมหมีปั่นรสน้ำผึ้งนะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่คิดว่าดีที่สุดแล้วนะคะ หลังจากที่ลองผิดลองถูกมานานมาก เคยเข้าไปดูวิธีทำตามช่องต่างๆ ก็มีหลากหลายวิธี ทั้งแช่แข็งบ้าง ไม่แช่แข็งบ้าง ผลที่ออกมาต่างกันนะคะ คือถ้าเราไม่เอานมไปแช่ให้แข็งซะก่อน เวลาที่เราใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงไป จะทำให้ได้น้ำในปริมาณที่มาก แล้วเราเอาไปปั่น จะทำให้น้ำปั่นของเราเนี่ยเหลว ไม่ข้น เวลาที่เรากินก็จะไม่ได้รสชาติที่หวานมัน แต่จะออกจืดนิดนึงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหวานมันนะคะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ปรับลดสัดส่วนลงได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อย และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ